สวัสดีค่ะ ดิฉันนายแพทย์สมศรี ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ และการแพทย์แผนไทยประยุกต์ วันนี้จะมาแบ่งปันเคล็ดลับที่น่าประหลาดใจที่จะช่วยให้ผู้สูงวัยฟื้นฟูพลังชีวิตและความกระปรี้กระเปร่าได้อย่างที่คุณคาดไม่ถึง คุณเคยรู้สึกเหนื่อยล้า ปวดเมื่อยตามตัว หรือขาดพลังในการใช้ชีวิตประจำวันไหมคะ หลายท่านอาจลองวิธีต่างๆมามากมาย ทั้งยาแก้ปวด อาหารเสริม หรือแม้แต่การนวดแผนโบราณ แต่ก็ยังไม่ได้ผลอย่างที่ใจต้องการ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มีคุณป้าวัย หกสิบห้า ปีท่านหนึ่งมาพบดิฉันที่คลินิก ด้วยอาการปวดเมื่อยทั่วตัว นอนไม่หลับ และรู้สึกหมดเรี่ยวแรง คุณป้าเล่าว่าได้ลองทานยาแก้ปวดมาหลายชนิด แต่อาการก็ไม่ดีขึ้น จนแทบจะท้อใจ แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือ หลังจากที่ดิฉันแนะนำให้ใช้วิธีการผสมผสานที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ซึ่งรวมถึงการใช้สมุนไพรไทยบางชนิด ร่วมกับการยืดเหยียดและเทคนิคการนวดกดจุดที่เท้า ภายในเวลาเพียงสองสัปดาห์ คุณป้ากลับมาพบดิฉันด้วยรอยยิ้มที่สดใส บอกว่าอาการปวดดีขึ้นมาก นอนหลับสบาย และมีแรงทำกิจกรรมต่างๆได้มากขึ้น จากประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีในการดูแลผู้สูงอายุ ดิฉันค้นพบว่าการผสมผสานภูมิปัญญาไทยโบราณ เข้ากับความรู้ทางการแพทย์สมัยใหม่ สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งได้ วันนี้ดิฉันจะมาแบ่งปัน ห้า เคล็ดลับที่จะช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตให้ผู้กงงามเนื้อหาได้อย่างเป็นขั้นตอน เริ่มจากเคล็ดลับแรกที่เกี่ยวกับสมุนไพรไทย สมุนไพรไทยที่ดิฉันแนะนำนั้น มีฤทธิ์ต้านการอักเสบและบำรุงร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะขมิ้นชัน ไพล และกระชายดำ ซึ่งมีงานวิจัยทางการแพทย์รองรับว่าสามารถลดอาการปวดและการอักเสบได้ดีไม่แพ้ยาแผนปัจจุบัน ยกตัวอย่างคุณลุงวัย เจ็ดสิบ ปีที่มีอาการปวดข้อเข่าเรื้อรัง หลังจากใช้ลูกประคบสมุนไพรที่มีส่วนผสมของไพลและขมิ้นชัน เป็นประจำทุกเย็น ร่วมกับดื่มชากระชายดำในตอนเช้า ภายในเวลาหนึ่งเดือน อาการปวดลดลงอย่างเห็นได้ชัด จนสามารถเดินออกกำลังกายได้นานขึ้น เคล็ดลับที่สองคือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบง่ายๆ ที่ทำได้ที่บ้าน โดยเน้นท่าที่ปลอดภัยและเหมาะสมกับผู้สูงอายุ เช่น การยืดกล้ามเนื้อคอ ไหล่ และหลัง ทำวันละ สิบถึงสิบห้า นาที จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่น และลดอาการปวดเมื่อยได้อย่างน่าประหลาดใจ มักแนะนำให้เริ่มด้วยท่านั่งสมาธิ หายใจเข้าลึกๆ จากนั้นค่อยๆ หมุนคอเบาๆ ยืดไหล่ และบิดตัวอย่างนุ่มนวล การทำเช่นนี้ไม่เพียงช่วยคลายกล้ามเนื้อ แต่ยังกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดและน้ำเหลือง ซึ่งช่วยให้ร่างกายขับสารพิษ และลดการอักเสบได้ดีขึ้น เคล็ดลับที่ สาม ที่น่าสนใจคือการนวดกดจุดที่เท้า ซึ่งเป็นศาสตร์บริวารที่มีการศึกษาทางการแพทย์สมัยใหม่รองรับ ที่เท้าของเรามีจุดสะท้อนที่เชื่อมโยงกับอวัยวะต่างๆ ทั่วร่างกาย การนวดกดเพียงใช้นิ้วโป้งกดนวดที่ฝ่าเท้าเบาๆ วันละ สิบถึงสิบห้า นาที โดยเฉพาะบริเวณกลางฝ่าเท้า ซึ่งเชื่อมโยงกับระบบย่อยอาหาร และการไหลเวียนโลหิต จะช่วยกระตุ้นการทำงานของอวัยวะภายในและระบบประสาท ดิฉันเคยมีคุณป้าท่านหนึ่งที่มีปัญหานอนไม่หลับมานาน หลังจากแนะนำให้นวดฝ่าเท้าก่อนนอนทุกคืน เพียงแค่สัปดาห์เดียว คุณป้าก็บอกว่านอนหลับสบายขึ้นมาก และตื่นมาสดชื่นกว่าเดิม เคล็ดลับที่ สี่ คือการดื่มน้ำสมุนไพรอุ่นๆ ที่มีฤทธิ์บำรุงร่างกาย เช่นน้ำขิง ผสมน้ำผึ้ง หรือชาตะไคร้ใบเตย การดื่มน้ำอุ่นจะช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารและการไหลเวียนโลหิต ขณะที่สมุนไพรจะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันและลดการอักเสบ คุณลุงวัย เจ็ดสิบห้า ปีท่านหนึ่งที่มีปัญหาท้องอืดท้องเฟ้อเรื้อรัง หลังจากปรับมาดื่มน้ำขิงอุ่นๆ ผสมน้ำผึ้งทุกเช้า อาการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทานอาหารได้มากขึ้น และมีพลังงานในการทำกิจวัตรประจำวันเพิ่มขึ้น เคล็ดลับสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันคือการฝึกหายใจลึกๆ แบบโยคะอย่างง่าย การหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ นับ หนึ่งถึงสี่ กลั้นไว้สักครู่ แล้วค่อยๆ หายใจออกยาวๆ นับ หนึ่งถึงหก ทำซ้ำประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีต่อครั้ง วันละ สองถึงสาม ครั้ง การหายใจแบบนี้จะช่วยเพิ่มออกซิเจนในเลือด ลดความเครียด และกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติก ซึ่งช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายและฟื้นฟูตัวเองได้ดีขึ้น คุณป้าท่านหนึ่งที่มีความดันโลหิตสูงเล็กน้อย หลังจากฝึกหายใจแบบนี้เป็นประจำ พบว่าความดันโลหิตเริ่มคงที่มากขึ้นและรู้สึกผ่อนคลายกว่าเดิม แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการผสมผสานเคล็ดลับทั้ง ห้า ข้อ เข้าด้วยกันอย่างเหมาะสม ดิฉันขอแนะนำตารางกิจกรรมง่ายๆสำหรับแต่ละวัน เช้า เริ่มต้นวันด้วยการดื่มน้ำอุ่น ผสมขิงและน้ำผึ้ง ตามด้วยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเบาๆ และฝึกหายใจลึกๆ ห้าถึงสิบ นาที กลางวัน ดื่มชาสมุนไพรบำรุงร่างกาย เช่นชากระชายดำหรือชาตะไคร้ใบเตย เย็น ประคบสมุนไพรบริเวณที่ปวดเมื่อย ตามด้วยการยืดเหยียดกล้ามเนื้ออีกครั้ง ก่อนนอน นวดกดจุดที่เท้า และจบด้วยการฝึกหายใจลึกๆอีก ห้าถึงสิบ นาที คุณแม่วัย หกสิบแปด ปีของคนไข้ท่านหนึ่ง ได้ทดลองทำตามตารางกิจกรรมนี้อย่างสม่ำเสมอ ผลลัพธ์ที่ได้เกินความคาดหมาย ภายในเวลาเพียงหนึ่งเดือน อาการปวดเมื่อยลดลงอย่างมาก นอนหลับดีขึ้น มีพลังงานมากขึ้น และที่สำคัญคือมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้นอย่างไรก็ตาม มีข้อควรระวังบางประการที่ต้องคำนึงถึงสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือโรคหัวใจ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้สมุนไพร หรือเริ่มโปรแกรมการออกกำลังกายใหม่ๆ การยืดเหยียดควรทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่ฝืนจนเกินไป หากรู้สึกเจ็บหรือไม่สบายให้หยุดทันที ควรเลือกสมุนไพรที่มีคุณภาพและได้มาตรฐาน หลีกเลี่ยงการซื้อจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือ การนวดกดจุดที่ การนวดกดจุดที่เท้า ควรทำด้วยความนุ่มนวล โดยเฉพาะในผู้ที่มีปัญหาเส้นเลือดที่เท้า หรือเป็นเบาหวาน ดิฉันอยากเน้นย้ำว่า วิธีการทั้งหมดที่แนะนำมานี้ เป็นการเสริมการดูแลสุขภาพ ไม่ใช่การทดแทนการรักษาทางการแพทย์แผนปัจจุบัน หากมีอาการรุนแรงหรือผิดปกติ ควรปรึกษาแพทย์โดยเร็วที่สุด มาดูตัวอย่างความสำเร็จเพิ่มเติมกันค่ะ คุณลุงสมชายวัย เจ็ดสิบสอง ปี เคยมีปัญหาปวดหลังเรื้อรังจนแทบเดินไม่ได้ หลังจากทำตามคำแนะนำทั้ง ห้า ข้อ โดยเฉพาะการผสมผสานระหว่างการยืดเหยียด และการใช้สมุนไพร ภายในเวลา สาม เดือน คุณลุงสามารถกลับมาทำสวนที่เป็นงานอดิเรกที่รักได้อีกครั้งค่ะ คุณป้าวัย หกสิบห้า ปีอีกท่านหนึ่ง ที่มีปัญหานอนไม่หลับเรื้อรัง หลังจากเริ่มทำการนวดกดจุดที่เท้า ร่วมกับการฝึกหายใจก่อนนอน และดื่มชาสมุนไพรระหว่างวัน เธอสามารถนอนหลับได้ยาวขึ้น และมีคุณภาพการนอนที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เคล็ดลับเพิ่มเติมที่จะช่วยให้ได้ผลดียิ่งขึ้น หนึ่ง ทำกิจกรรมเหล่านี้ในเวลาเดียวกันทุกวันเพื่อสร้างนิสัยและให้ร่างกายปรับตัว สอง จดบันทึกความรู้สึกและการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เพื่อติดตามความก้าวหน้า สาม ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนหรือคนในครอบครัว เพื่อสร้างแรงจูงใจและความสนุกสนาน สี่ ปรับเปลี่ยนความเข้มข้นของกิจกรรมตามความเหมาะสมกับร่างกายในแต่ละวัน คำถามที่พบบ่อย ถามจะรู้ได้อย่างไรว่าการนวดกดจุดที่เท้าทำถูกจุด ตอบ เริ่มจากการกดเบาๆ ทั่วฝ่าเท้า เมื่อพบจุดที่รู้สึกเจ็บหรือตึงเป็นพิเศษ นั่นคือจุดที่ควรนวดเบาๆ ต่อไปอีกสักครู่ แนะนำให้ดูแผนภาพจุดสะท้อนเท้าประกอบ หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เพื่อเรียนรู้วิธีที่ถูกต้อง ถาม ถ้าไม่สามารถทำได้ครบทุกเคล็ดลับ ควรเลือกทำข้อไหนก่อน ตอบ ให้เริ่มจากการฝึกหายใจและการยืดเหยียดก่อน เพราะทำได้ง่าย ใช้เวลาน้อย และปลอดภัยที่สุด จากนั้นค่อยๆเพิ่มเคล็ดลับอื่นๆ ตามความพร้อมของร่างกายและเวลา ถาม จะรู้ได้อย่างไรว่าสมุนไพรที่ใช้ปลอดภัย ตอบ ควรเลือกซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้ มีเครื่องหมายรับรองมาตรฐาน และเริ่มใช้ในปริมาณน้อยๆก่อน หากมีอาการแพ้หรือผิดปกติให้หยุดใช้ทันที ก่อนจบวันนี้ดิฉันอยากฝากข้อคิดสำคัญไว้ว่า การดูแลสุขภาพไม่จำเป็นต้องยุ่งยากหรือซับซ้อน บางครั้งวิธีการง่ายๆ ที่ทำได้ที่บ้าน เมื่อทำอย่างถูกต้องและสม่ำเสมอ ก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับสุขภาพและคุณภาพชีวิตได้ ลองนึกถึงคุณป้าท่านแรกที่ดิฉันเล่าให้ฟัง จากที่แทบลุกไม่ไหว วันนี้เธอสามารถไปเที่ยวกับลูกหลานได้ ทำกิจกรรมที่ชอบได้ และมีรอยยิ้มกลับมาอีกครั้ง นี่คือพลังของการดูแลตัวเองด้วยวิธีธรรมชาติที่เรียบง่ายแต่ได้ผล เริ่มต้นวันนี้ลองทำตามเคล็ดลับง่ายๆ เหล่านี้ทีละข้อ ค่อยๆสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับร่างกาย และที่สำคัญ อย่าลืมแบ่งปันความรู้นี้กับคนที่คุณรัก โดยเฉพาะผู้สูงอายุในครอบครัวของคุณ และก่อนที่เราจะจบบทสนทนาในวันนี้ ดิฉันอยากให้ทุกท่านลองตอบคำถามง่ายๆ ในคอมเมนต์ด้านล่างว่า คุณกำลังรับชมวิดีโอนี้จากที่ไหนในโลก เพื่อที่เราจะได้รู้ว่ามีผู้สูงวัยจากที่ไหนบ้างที่สนใจดูแลสุขภาพด้วยวิธีธรรมชาติ ในวิดีโอครั้งหน้า เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเคล็ดลับการนอนหลับให้สนิท และตื่นมาสดชื่น โดยใช้วิธีธรรมชาติที่ได้ผลจริง พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ จบการนำเสนอด้วยภาพแพทย์ยิ้มอย่างอบอุ่น และโลโก้รายการ จุดเท้าอย่างถูกวิธีจะช่วยกระตุ้นการทำงานของอวัยวะต่างๆ ในร่างกายได้อย่างน่าทึ่ง ดิฉันขอยกตัวอย่างการนวดจุดสำคัญบางจุด จุดกลางฝ่าเท้าหรือที่เรียกว่าจุดโซลาร์เพล็กซัส เชื่อมโยงกับระบบการย่อยอาหารและการหายใจ การนวดจุดนี้จะช่วยลดอาการท้องอืดและช่วยให้หายใจสบายขึ้น จุดใต้นิ้วโป้งเท้าเชื่อมโยงกับกระดูกสันหลังส่วนคอ การนวดจุดนี้จะช่วยบรรเทาอาการปวดคอและไหล่ได้ดี จุดส้นเท้าเชื่อมโยงกับกระดูกสันหลังส่วนล่าง และระบบสืบพันธุ์การนวดจุดนี้จะช่วยลดอาการปวดหลังและปรับสมดุลฮอร์โมน ดิฉันเคยมีคนไข้สูงวัยท่านหนึ่ง มีอาการนอนไม่หลับเรื้อรังมานานกว่าสิบปี ทานยานอนหลับเป็นประจำจนกังวลเรื่องการพึ่งพายา หลังจากแนะนำให้นวดจุดที่เท้าก่อนนอนทุกคืน ประมาณ สิบห้า นาที โดยเฉพาะจุดกลางฝ่าเท้าและจุดที่สัมพันธ์กับการนอนหลับ ปรากฏว่าภายในสองสัปดาห์ คุณป้าสามารถลดการใช้ยานอนหลับลงได้ครึ่งหนึ่ง และหลับได้ยาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ เคล็ดลับที่สี่ของเราคือเรื่องการใช้สมุนไพรไทยอย่างชาญฉลาด ดิฉันขอแนะนำสมุนไพรสามชนิด ที่มีงานวิจัยรองรับว่าช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตได้ดี ขมิ้นชัน มีสารเคอร์คูมินที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบสูง ช่วยลดอาการปวดข้อ ปวดกล้ามเนื้อ และยังช่วยระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น ไทยมีน้ำมันหอมระเหยที่ช่วยคลายกล้ามเนื้อ ลดการอักเสบ และบรรเทาอาการปวด โดยเฉพาะเมื่อใช้ในรูปแบบลูกประคบหรือน้ำมันนวด กระชายดำมีสารสำคัญที่ช่วยเพิ่มพลังงาน กระตุ้นภูมิคุ้มกัน และช่วยเรื่องการไหลเวียนของเลือด ดิฉันแนะนำให้ใช้สมุนไพรเหล่านี้ในรูปแบบที่เหมาะสม เช่น เน้น ชาขมิ้นผสมน้ำผึ้งดื่มตอนเช้าเพื่อกระตุ้นระบบย่อยอาหารและลดการอักเสบ ลูกประคบไผ่สดใช้ประคบบริเวณที่ปวดเมื่อยตอนเย็น แคปซูลกระชายดำรับประทานตอนเช้าเพื่อเพิ่มพลังงาน คุณลุงท่านหนึ่งที่มีปัญหาปวดเข่าเรื้อรัง หลังจากใช้ลูกประคบไผ่ร่วมกับการดื่มชาขมิ้นเป็นประจำ อาการปวดดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดภายในสองสัปดาห์ จนสามารถกลับไปเดินออกกำลังกายได้อีกครั้ง เคล็ดลับที่ห้าคือการฝึกหายใจอย่างถูกวิธี ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญมากแต่มักถูกมองข้าม การหายใจที่ถูกต้องจะช่วยเพิ่มออกซิเจนในเลือด ลดความเครียด และกระตุ้นการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติที่ควบคุมการพักผ่อนและฟื้นฟูร่างกาย ลองฝึกการหายใจแบบง่ายๆ ดังนี้ นั่งหรือนอนในท่าที่สบาย หายใจเข้าช้าๆ นับหนึ่งถึงสี่ กั้นหายใจสั้นๆ นับหนึ่งถึงสอง หายใจออกยาวๆ นับหนึ่งถึงหก ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ รอบ วันละ สองถึงสาม ครั้ง คุณป้าท่านหนึ่งที่มีปัญหาความดันโลหิตสูง หลังจากฝึกหายใจแบบนี้เป็นประจำทุกเช้าและก่อนนอน พบว่าความดันเริ่มลดลงและคงที่มากขึ้น อีกทั้งยังช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นด้วย สิ่งสำคัญคือการผสมผสานทั้ง ห้า เคล็ดลับนี้เข้าด้วยกันอย่างเหมาะสม ดิฉันขอแนะ Script Part Separator นำตารางเวลาในการปฏิบัติกิจกรรมแต่ละวันดังนี้ เช้า ดื่มน้ำอุ่นผสมขิงและน้ำผึ้ง ฝึกหายใจลึกๆ ห้าถึงสิบ นาที ยืดเหยียดกล้ามเนื้อเบาๆ สิบถึงสิบห้า นาที กลางวัน ดื่มชาสมุนไพร เช่นชากระชายดำหรือชาขมิ้น ฝึกหายใจลึกๆอีก ห้าถึงสิบ นาที เย็น ประคบสมุนไพรบริเวณที่ปวดเมื่อย ยืดเหยียดกล้ามเนื้ออีกครั้ง ก่อนนอน นวดกดจุดที่เท้า สิบถึงสิบห้า นาที ฝึกหายใจลึกๆ เพื่อผ่อนคลาย การทำตามตารางนี้อย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้เห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ต้องระวังไม่หักโหมจนเกินไป ให้ค่อยๆ เพิ่มความเข้มข้นของกิจกรรม ตามกำลังและความพร้อมของร่างกาย Script Part Separator สำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้น ดิฉันแนะนำให้เริ่มจากกิจกรรมที่ง่ายที่สุดก่อน เช่นการ ฝึกหายใจและการดื่มชาสมุนไพร จากนั้นค่อยๆเพิ่มกิจกรรมอื่นๆ เมื่อรู้สึกพร้อม ข้อควรระวังที่สำคัญ ผู้ที่มีโรคประจำตัวควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้สมุนไพรใด ๆ หากรู้สึกไม่สบายหรือมีอาการผิดปกติ ให้หยุดทำกิจกรรมนั้นทันที การนวดกดจุดควรทำด้วยความนุ่มนวล ไม่ออกแรงกดมากเกินไป ควรสังเกตปฏิกิริยาของร่างกายหลังทำกิจกรรมแต่ละอย่าง Script Part Separator ที่สำคัญที่สุดคือ การดูแลสุขภาพด้วยวิธีธรรมชาติเหล่านี้ เป็นการเสริมการรักษาทางการแพทย์แผนปัจจุบัน ไม่ใช่การทดแทน หากมีอาการรุนแรงหรือผิดปกติ ควรปรึกษาแพทย์โดยเร็วที่สุด ดิฉันหวังว่าเคล็ดลับทั้ง ห้า ข้อนี้จะช่วยให้ผู้สูงวัยมีสุขภาพที่ดีขึ้น มีพลังในการใช้ชีวิตและมีความสุขมากขึ้น อย่าลืมแบ่งปันความรู้นี้กับคนที่คุณรัก และบอกเล่าประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง ว่าคุณกำลังรับชมจากที่ไหนในโลก พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ Script Part Separator ชาในรูปแบบลูกประคบหรือน้ำมันนวด กระชายดำมีสารสำคัญที่ช่วยเพิ่มพลังงาน กระตุ้นภูมิคุ้มกัน และช่วยเรื่องการไหลเวียนของเลือด ดิฉันแนะนำให้ใช้สมุนไพรเหล่านี้ในรูปแบบที่เหมาะสม เช่น ชาขมิ้นผสมน้ำผึ้งดื่มตอนเช้าเพื่อ Script Part Separator สุดท้ายนี้อยากฝากข้อคิดสำคัญไว้ว่า การดูแลสุขภาพด้วยวิธีธรรมชาติเหล่านี้ เป็นมรดกทางภูมิปัญญาที่ล้ำค่า เมื่อนำมาผสมผสานกับความรู้ทางการแพทย์สมัยใหม่อย่างเหมาะสม จะช่วยให้เราดูแลสุขภาพได้อย่างยั่งยืน อย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่ทำอย่างสม่ำเสมอ สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ เริ่มต้นวันนี้ลองทำตามเคล็ดลับง่ายๆ เหล่านี้ ทีละข้อ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตในวัยสูงอายุ ยังสามารถมีพลังและความสดใสได้อีกครั้ง ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์บอกด้วยว่าคุณกำลังรับชมจากที่ไหนในโลก แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ จบด้วยภาพแพทย์ยิ้มอย่างอบอุ่นและโลโก้รายการ พร้อมเพลงจบที่ผ่อนคลาย Script Part Separator ดิฉันขอจบวันนี้ด้วยข้อคิดว่าสุขภาพที่ดีไม่ได้เกิดจากการรักษา แต่เกิดจากการดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ จบด้วยภาพแพทย์ยิ้มอบอุ่น